เป็นทีมบริหาร และ พระอันดับ ที่ประจำอยู่ในวัด เป็นทีมงานปฏิบัติการ เพราะถ้าไม่ได้กำลังคนที่เป็นพระอันดับทำงานไม่ได้ ส่วน ทีมเทคนิคนี้เช่นไวยาวัจกร มัคคนายกทายกอุบาอุบาสกอุบาสิกา กรรมการวัดครับเป็นทีมงานเทคนิค คนเหล่านี้ต้องปรึกษาหรือเขาครับต้องถามเขาในสิ่งที่เราไม่รู้ ต้องประชุมขอความคิดความเห็นครับ ส่วนทีมงานสนับสนุนครับ ก็คือ ญาติโยม ที่เข้าวัด โดยเฉพาะคนที่รักษา